อุ้ย
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดปุ้ยดอกเด่นให้งาม
อ้าวเก็บเลย
เก็บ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 
เอาเบิ่งความต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง
อุ้ย เบ็ดตองปลูกไว้เนาะ สวยๆ ขาลายเลือดจ้ะอู้
อืม แอบมีนั่งเฝ้าเลยครับ
อุ้ย เอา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 
กล้องฮอตก่อน
อุ้ย มือนี้ให้เปิดเขาซื้อผู้เป็นนางเอกจ้ะ ถือว่าหมู่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกับปลาเก่าปลาเดิมครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลบ้านกับบ้านน้องเมฆครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิเลาะหาเห็ดเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานก็หมายเป็นเห็ดกอก็เห็ดผึ่งคาลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เลาะเบิ่งเห็ดแล้วก็สิพาพี่น้องไปยามปลาอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าบ่ได้มาบ่บ่ได้ไปหลายมื้อเนาะ
ครับผมก็มีพี่น้องถามเข้ามาครับว่าสิเป็นจังไดแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปอัปเดตเบิ่งครับสิเบิดไปเลยหรือสิยังมีอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะแต่ว่าก็รอเบิ่งเห็ดก่อนจ้ะพี่น้องไปจ้าไปลุ้นไปลุ้นไปจ้องกับสาวอยู่บ้านในวงใจพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
สองดอกแรกแหกหมานจ้า ก็แดงแกงหวานจ้ะ เอาดอกที่สามจ้ะโฮมนี่ อืมบานแล้วจ้ะ อ่ะบานยังสวยอยู่ พี่อีกดอกนึง ดอกนึงจ้ะ เล็กๆคำหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
อืมขอโครงการ จุ่มหนึ่งจ้ะ สวยๆงามๆจ้าเนาะเห็นแต่หัว โอ้ย เป็นจังไดนี่
ผมผูเนาะ
แม่นจ้ะ
ระวังขา
นั่นพอปะมีว่าระวังขาละ
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ ใส่นอ กันดึงแห้งกะฮักเด้นี่เนาะ
แม่นครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ อุ้ย ผมนี่จ้ะพี่น้องพอสี่ดอก พี่อ้ายพี่อีกสาม นี่จ้าอุ้ยมีแต่งามๆจ้ะเท่าพี่อ้าย
ให้แม่ป้ามี
พี่พี่พี่ พี่มึงนี่
โอ้
อุ้ย
ใส่นี่กำลังงามๆครับ
จ้ะ
พอดีเนาะสำนี่ใส่อีก
แม่นจ้ะพี่อีกอ้ายพี่พี่พี่มามามันเจ็บมา
โอ้
เอ้ย
ย สวยครับ
แดงจึงเครื่องจ้า ฮะ คือเนาะมันนี่คือเนาะ
แม่นครับ
เอาลุ้นกันเรื่อยๆจ้ามาห่มไหมจ้าห่มหันสวยเนาะ
แม่นครับ
ใจอ้ออ้อ จุ่มหนึ่งจ้า
ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มีอีกบ่ละแม่ป้ามี
เห็นดอกหนึ่งด้วยล่ะ
เห็นแต่แดงแวบๆครับผม
อืมสวยอยู่จ้ะ ใบตองใบเดียวเด้อนี่
มาทางนี้คือมีแต่ดอกจิ๋วๆ
เออพี่มาเอาอีกดอกนึง นี่ลมเดียวกัน <laughs> คือกันคัก น้ำจ้าดอกนี้โอ้ยสวยอยู่ ใบตองปลูกไว้เนาะ
แม่นครับ
ก่อแดงคือกันเด้อจ้ะ
เดี๋ยวแล้ว
นี่
อ๋อขาวดินนี่เก็บมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะเก็บมาเลย
แล้วนี่เกิดพิษลูกครับพี่น้อง
อ๋อใช่อีหยังเลย
จะฆ่ายังเพิ่นขึ้นบ่ได้ครับ
โอ้
แม่นเฒ่าแล้วบ่
ได้อยู่ดอกนี่
ซองหาดีๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ หกเนาะ
แม่นครับ
มันออกอยู่หกจ้ะบัด พี่น้องเห็นนะแม่ป้ามีบ่
<laughs> ต้องคอยไปครับพี่น้อง
นะ สวยๆโอ้
สองเนาะ
หนึ่งสองจ้ะคุมนี่ โอ้ยดอกนี่ขาใหญ่ขายาวปาด
เห็นเตี้ยๆเนาะ
แม่นจ้ะ สามดอกเอาได้ดอกเดียวเท่านั้นละจ้ะ ตัวนี้เพิ่นเอาดอกอ่ะเอาไว้มื้ออื่น
นี่กว่าบางหันน้อยหนึ่งครับ
อีกดอกจ้า โอ้มื้อนี้ยกให้พ่อปาหมีด้วยจ้ะพี่น้องตาดีแห้งจ้ะ แม่ปาหมีบ่เห็นเด้อนี่ ที่ไผที่มันบ่
<laughs> เห็นอยู่ไต่คอนครับพี่น้อง
งามแห้งจ้ะ
อัปเดตกระตาไปเรื่อยๆครับ
ขาลายเลือดจ้ะโอ้ยหลีดีแห้ง งามจ้ะ ทางนี้อีกสองจ้ะแข็งดีเด้อจ้ะ เฮ็ดบ่ถือฝนบ่มีฝนแข็งดีจ้ะ
ยังได้บ่ ยังถือแผะไปแน่
บ่บ่บ่ได้แนวนี้บ่ได้บ่ได้หือสีเดียวกันกับใบตองเลย
บ่ได้เนาะ เป็นอันเดียวกันเลยเนาะ
แม่นจ้ะเอาได้อยู่จ้ะ ดอกนั้นจ้ะ
บ้านเลยครับเกือบโควิดเนาะ
บ่แม่นบานกำลัง จุงะ
จุงะ
แบบนี้แม่ปามีก็สิเอาใส่น้ำเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาสิพาจ้ะ แดงหลังซ้ำจ้ะ อีกจ้า อู้งามจ้ะ
กำลังพอดีงามครับสัน
แต่มันเฮ็ดกอกับกุ้งกุเนาะ
แม่นครับ
ขาลายเลือดจ้ะอุ้ย
งามครับพี่น้อง
งามแฮงจ้ะคมกริบพี่อีก
ครับผมเฮาก็สิเลาะเบิ่งเบิดซุเฮ็ดครับพี่น้องแต่ละดอนก็สิไปได้สานี่ครับ อยู่น้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง นี่ก็โฮมเฮ็ดกอครับพี่น้อง หันเก็บคาลายมาเนาะ
จ้ะ
แวะเบิ่งถูกเฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่มีเนาะผมนี่
บ่มีจ้ะ อืม
อืมแอบมีนั่งเฝ้าเลยครับ
ผึ้งดำดอกนี่ขามาโผล่มาโผล่จ้ะจ้ะ
เราบ่เคยโกนเด้ครับบ่เคยเน่าครับเห็ดผึ้งดำ
แม่นจ้ะ สาวแหล่จ้า
เพิ่นนี่ก็ออกเรื่อยๆครับ
จ้ะ
ว่าสุดใหญ่เพิ่นผ่านไปแล้วรอบหนึงครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นสิพืชขึ้นอีกบ่ครับหน้าแหล่รอบนี้
กอแดงจ้า มีผู้มาเฝ้าแล้วเด้นี่ เกิดลุ่มๆบ่เกิดจ้ะพี่น้อง
เกิดอยู่ถึงครับ
เกิดอยู่ถึงเลยจ้ะ เป็นเป็น
ครับลักษณะที่เพิ่นเกิดครับพี่น้อง
ลิลี่เนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าก็งามเด้อจ้ะ อยู่ลีนี่งาม เฮ้ยเก็ดนางเอกจ้ะพี่น้อง
ได้บ่ล่ะ
ได้ได้แกงได้อยู่
อ๋อคือยังห้างเพิงยังดีอยู่ครับพี่
น่ะแกงได้ พี่ขาลายเลือดบัน
แม่นบ่
นี่ เกิดน้ำกันเลยเนาะ ขาลายเลือดจ้า อีกดอกนึง โอ้
ได้บ่ล่ะ
บ่ได้จ้าบ่ได้เป็นเสือจ้ะ
อยู่นี่อีกครับ อู้ ดอนนี้ ขาบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ ขาลายเลือด โอ้ยดอกนี่ พี่ไอ้ทั้งพี่อีก พี่ นี่ สองดอก อืม
ยังหาอยู่บ่
ยังหาอยู่บ่ทันได้ว่าง <laughs> ไปหาก่อน เอาเห็นนางเอกจ้ะ ดอกที่สองเลยเนาะ
แม่นครับ
มารอเบิ้งรอเบิ้ง อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยคุณครับพี่น้อง
อุ้ย
อ้าว
วัด
อุ้ย
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดปุ้ยดอกเด่นให้งาม
อ้าวเก็บเลย
เก็บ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 
เอาเบิ่งความต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง
เอ้ย เอามาแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดนางเอกเด้อจ้ะนี่อุ้ย รอบนี้คักเนาะรอบนี้เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยสั่นบานนี่เอา
เอาความต่อเนื่องไปเลยได้ไหมป้าหมี
จ้ะ นะ
แต่ว่า ปล่อยจังหวะให้ถ่ายภาพเนี่ยจักน้อย
ทายบ่ทันกับบ่หูแล้ว
ถ่ายบ่ทันก็บ่ได้ภาพ <laughs> อ้าว
นี่เอาเก็บภาพเนาะ
แม่นครับ
เห็ดนางเอกจ้ะพี่น้องผึ่งเขาสีชมพูจ้ะ โอ้ยพี่อ้ายมา
อีกครับ
โอ้ย อุ้ย โอ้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 ย บานนี้สั่นเลย อืมหากหลายจ้ะพุ่นน่ะพุ่นอ้ายดอกนึง
อุ้ยบ่เห็นเลยนี่
ไม่เห็นบ่
อืม
นี่เด้
โอ้มีมื้อนี้แล้วกำลังได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ
แม่นจ้ะห่วยเป็นแกงพุ่นนี้นี่ พี่อีกพี่อีก อืม นี่จ้ะอ้าวเก็บภาพ โอ้ย มานแล้วจ้ะมานแล้ว
อืม บ่มีอีกบ่
หาเบิ่งซอยกันหาเบิ่งซอยกัน
เอาต่อเนื่องไปเลยนี่นะ
โอ้ย โอ้ยพุ่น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 
อ้าว
โอ้ไปทางไหนล่ะเฮา
เอาเขาคนละทางครับ
ไปทางไหนทางโอ้ย
จิบจับ
โอ้ย พอแม่ค้างเพิ่นบ่ที่แรกเนาะ
แม่นครับ
อืมเอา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 
กล่องหอดก่อน
โกนหอกองคน ขอนหอกองคนเก็บ
อู้มีแต่งามๆเนาะ
โอ้ แม่นจ้ะ โอ้ยพอเป็นหมู่จ้ะพี่น้อง อ้าว
มาเบิ่งอีกก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาจังหวะใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ความต่อเนื่องบ่ทันมีครับ
หาเบิ่งอีกก่อน นะเปลี่ยนสีจ้ะพี่น้อง
กำลัง กำลังโจะใส่จั่งซี้แม่นพอแล้วครับพี่น้อง
อุ้ยบานเนาะ
อ่าบ่เป็นหยังยังงามอยู่
ว่าแต่เห็นเนาะพุ่นน่ะ
แม่นครับ
สีชมพูคือกันจ้ะ อุ้ยได้อยู่อ้าย
กลายพันธุ์เลยกลายเป็นสีสีส่ำๆเลยครับ
ยังแกงได้อยู่ เพิ่นถือแดดเนาะ
แม่นครับ
ขาลายเลือดหมวดเอง
แม่ปามีว่า
มาเด้อมาเด้อ
สวยๆงามๆคือเก่าครับ
สวยๆนะ
อืมโอ้ไปบ่ได้
เป็นยัง ของน้ำบ่
ก็
ขอ
<laughs> แขนเสื้อก็ใหม่
งามๆเนาะ
แม่นครับ
ยังเฝ้าเลยจ้ะพี่น้อง
<laughs> เออหลังแตกเบิดเนาะ
จ้ะ เมื่อวานในดอกหนึ่งเนาะพ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ดิ
มีอีกบ่
เบิ่งสิสิเห็น
เมื่อวานอยู่ฝั่งผีดิ บ่มีครับ
ออกคนละฝั่งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับแล้วบ่
อืม
เมื่อวานเราเก็บอยู่นี่ครับพี่น้องนี่เนาะ
จื้อเลยแต่มองเก็บเมื่อวานติ
เอ้
โอ้
วันนี้ออกอยู่พี่ครับ
ใบตองเพิ่นเบิดเนาะห่มนี่เนาะ
แม่นครับ
เบิดไปไสเอ้ย เปื่อยแล้วเนาะ
อ่าคือเคลียร์นี้หมองใหม่ <laughs> เห็นอีกบ่
บ่เห็นจ้า สาวแหล่จ้า
แม่ป้ามีว่าออกคักแม่นอีหลีครับพี่น้อง
อืมแม่นดี รอบมันได้อยู่ทางนั้นเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวละ
เข้าได้บ่เนาะ แม่น
ยานแห้งยานฮัก เฮ็ดนางหมอแม่ลงว่าแต่เฮ็ดก่อ
นั่นแหละครับ
มาทางนี้จ้ะ
หมูเพิ่นครับ
จูมจูมจ้า จักออกจังไดเนาะ
แม่นครับ
ออกเรื่อยๆจ้ะน่าแหละ ก่อแดงจ้า
ขาวจั๊วะ
นี่เราก็เอาเนาะ
แม่นครับ
ใส่ในถุงจ้ะพี่น้อง สองสองสอง เอ้าบ่เปิดให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน เบิ่งไปน้ำกันจ้าโอ้ย จะมีเจ้าของเพิ่นมาแล้วตัวละนี่
โอ้โห
อิหยัง
<laughs> เส
โอ้ย คือเฮ นะขอเด้อ เขาอยู่นี่บ่บ่กินเอาเมื่อกินในบ้าน หลังซ้ำจ้ะ
มาผมนี่เห็นแต่แดงแวบๆครับพี่นะ ดอกเดียวบ่
ดอกเดียวโทนโทน ขาลายเลือดจ้า อีกดอกจ้า ยังอยู่ในโฮมเดียวกันอยู่จ้ะ พี่อีกได้ ว้าย
อืม
โอ้ย ไผเอ้ย
<laughs> คนคนอยู่ข้างนั่นละ
เนาะคนโอ้ยขา นะเปลี่ยนสีบานนี้
พาดุดเข้าไปเบิ่งเลย
สีคือสี
ขาเนาะ
จ้ะ สีคือสีเสือเลย พอปะมีสิว่า กันใจอยู่ที่นี่โอ้ยฮักซะเนาะฮักซะเนาะสิว่าละ
มาลูบรอคือผู้ไทยสบัด
บัดตีโท บัดสิว่า
<laughs>
เอ้ย
งามๆครับนี่อีกครับพี่น้อง
ส่งเจ้าของก็เป็นจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลอยู่บัดละส่ง
พุ่นนะ พอดีแสบพุ่นอีกเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้ยเพิ่นส่งเจ้าของบื้ย <laughs> หลังซ้ำจ้ะ พี่อีกดอกนึง จุ่มนึงจ้ะ พ่อปะมีว่าแม่นบ่ แม่ปะมีว่าบ่แม่นที่แท้แม่นอยู่ ขาลายเลือดจ้ะ
หลังจากนี้ก็สิพาพี่น้องออกไปยามป่าแล้วเนาะแม่ป้าหมี ครับผม
ตื่นตาอยู่ได้นี่เนาะ
เอาจัดสวยขึ้นมาเนี่ยป้าหมีคือจังบ่งามปานใด <laughs> เอาให้แม่ป้ามีจัดก่อนครับพี่น้อง เฮ็ดก็เต็มตาอยู่เนาะ
จ้ะ
จังออกไปหน้าครับ ครับผมหลังจากหาความงามเรียบร้อยครับพี่น้อง
แม่จ้ะ เฮ็ดเฮาจ้ะพี่น้อง
เอาเบิ่งกันก่อนครับว่ามีเฮ็ดหยังเนาะ
อู้มื้อนี้หมานเด้อจ้ะพี่น้องได้เฮ็ดผึ้งเขาสีชมพูจ้ะมื้อนี้เฮ็ดผึ้งเขาสีชมพูเป็นนางเอกจ้ะ ถือว่าหมู่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เฮ็ดผึ้งดำจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคู่บุญเฮาก็
มื้อนี้ได้ได้บ่หลายครับก็ถือว่ายังได้คือเก่าครับพี่น้อง
ถือว่า จ้ะ กับ ก่อแดงแกงหวานเนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องแดงหนาแดงซ้ำ
เพิ่งขาไล่ก็ได้บ่หลายเนาะ
จ้ะ
แดงหนาแดงสำกับบ่หลายแห้งครับพี่น้อง
กับขาวดินเนาะ
เอ้ยสีชมพูมื้อนี้งามครับเพิ่งดำก็งามเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
เห็ดกอก็งามครับพี่น้อง บอกมามีแต่ดอกงามๆเพิ่นว่า <laughs> บ่มีดอกกี่หลายเลย
ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งลีเบิ่งตอนจ้ะพี่น้องหลังจากบ่ได้ไปหลายมื้อจ้ะสิพาพี่น้องไปอัปเดตสถานการณ์สิเป็นจังไดเนาะ
ครับผม
สิมีพอได้ปนพอได้หนึ่งว่าจ้ะอ่าพอกันอีกเทื่ออยู่หน้าจ้า
มาหอหน้าแล้วครับพี่น้อง เก็บตกแล้วเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ
พี่น้องอยากเห็นครับ
มาเบิ่งจ้ะ
อยากสิเป็นจังได
พวกสาวอยู่เรีย
ย่ามแต่มือเกี่ยวเขาเนาะ
จ้า
หลังจากหันก็บ่ได้ย่ามอีกเลยครับพี่น้อง
สิมีบ่เนาะ
แม่นครับ แต่ว่าน้ำห้องเมืองก็ยังขังอยู่ครับแต่ว่าขาดจากงานหน้าเฮาเลยเนาะ
จ้า
เป็นจังได
<laughs> พอได้ปนอยู่บ่เนาะ
นี่ครับพี่น้อง
พาพี่น้องมายามปลาพี่น้องว่าอยากให้มาพามาเบิ่งเนาะ
ครับผม
โอ้โอ้โอ้ย มีบ่เนาะ เอามีอยู่ตัวล่ะ
เอา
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 อีหยังแบบนี้
เอา
เอามีอยู่ตัวล่ะ
เอาขึ้นมา โอ้
เดี๋ยวปนอยู่ดอก น้ำก็เริ่ม ลอยล้อแห้งเลยจ้ะ นั่น
เป็นอยู่ครับ
อืม
อืม อ้าว
เอา
<laughs> โอ้ยนี่ครับพี่น้อง เป็นปลาคอเนาะ
แม่นจ้ะ ปลาคอกับกระปูเอ้าได้ปนได้ปน
ปนอยู่ครับ
ใส่บ่ใหญ่คือเก่า
ใส่ลาแล้วครับพี่น้อง
สรุปเลย ก็เกือบว่า เบิดบ่ บ่เบิดกับข้าวสารเนาะ
แมนครับ นอกจากฝนสิตกเนาะ คันฝนตกก็สิมีโอกาสป้าออกจากสาอยู่ครับพี่น้องคันตกแห้งครับ
ฝนเทสิตกหนาวพอแห้งพอปะมี มีฝนอยู่บ
อ่าพายุส่องสามลูกไล่ กันมาอยู่ ว่าถ้าเพิ่นหอดเฮาเด้ <laughs>
อ้าว มาเลยเด้อพี่น้อง
ก็ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะครับพี่น้องก็ได้กับข้าวหย่อนอยู่เนาะ
จ้ะ มาเลยเด้อจ้ามายามปลาให้เบิ่งเลยจ้า เฮ็ดกะถือว่ายังได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ ยังได้เก็บเรื่อยๆครับสำหรับเห็ดเนาะ
จ้ะ นะ
เห็ดกอก็ยังออกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
โอ้เฮ็ดก็ออกดีกว่าหมู่สมัยก่อน เอ้า
รุ่นแต่เห็ดผึ่งเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้เราได้เฮ็ดผึ้งดำผึ้งขาวสีชมพูเนาะ
ช่วงนี้เนี่ย แม่นครับเหลือเห็ดผึ่งข้ามอีกอยู่ครับพี่น้อง
ผึ้งข้ามผึ้งเขาดงแหล้วพอปะแม่เอ้ย กระสอบผสมกับปลา <laughs> เพราะว่ามีว่าเอาสอบยูเรียเพิ่นว่า
เอาลายมือแห้งเด้
อื้อหือ
<laughs> เพื่อเพิ่นลงหลายหูบ่
อ้าว โลเนาะโลน้อยๆเนาะ
ครับผมประมาณนั้นครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ก็ เป็นตาใส่แงบกบครับพี่น้อง น่าสิเป็น ฤดูกาลหากบแล้วครับบัดนี้
แต่ว่าหน้าเราเคยมีอยู่เดะ
แม่นครับแต่ว่าน้ำยังหลายครับพี่น้อง คันสิมีก็เป็นกบหมอบเปิดฟางแล้วครับ แต่ว่าให้เขาไงบ่ทันเข้าดอกเนาะ
นี่จ้ะ อ่ะเบิ่งผลงานปลาเรา
เป็นไซมินิครับพี่น้อง
แต่ว่ายามนี้ก็แซ่บเบิดละ
แม่นครับคุณนะ เอ้าก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับตากแดดตากแห้งไว้เนาะ
บ่ได้กินอยู่จ้ะ สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ได้เนาะ
ครับผม
ก็ปิดคลิปอยู่นี้นะเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับผมเห็ดก็เห็นแล้วล่ะเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ด หาเห็ดแล้วก็มายามปลาเนาะ
ครับผม
เห็ดเราก็บ่ได้เลาะคักจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่า ยังได้ยังหมานอยู่จ้ะหลักๆก็เป็นกอแดงจ้ะมื้อนี้ได้เห็ดผึ้ง มาเพิ่มเนาะ
ครับผม
คือผึ้งเขาสีชมพูกับผึ้งดำจ้ะพี่น้องขาลายก็ยังว่าเพิ่นออกอยู่เลยจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็ปลานี่ก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง สี่ห้าหกมื้อโอ้ยหลาย
ก็คือสิเบิดฤดูกาลแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ปิดฤดูกาลทางป่าแล้วครับพี่น้อง
นอกจากว่าฝนสิตกแม่ปามีจังสิมาใหม่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เฮ็ดกะหมานจ้ะพี่น้องปลาก็พอได้อยู่ได้กินจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เฮาก็สิมัดไว้ซะก่อนครับพี่น้องเพื่อฝนตกแห้งเพื่อ มีสาสองหน่วยเนาะครับอยู่ข้างเทิงนี่เพื่อเพิ่นออกจากสามาครับพี่น้อง
มาท่านปู่เมื่อเนาะ
ครับผมคันแรงแห้งเฮาก็สิกู้เมื่อมั่งออกเบิดครับ เวลา ฤดูกาลเพิ่นขึ้นก็ให้เพิ่นขึ้นไปได้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็สิขึ้นไปนี่แหละครับไปวางไข่ไปวางหยังเดี๋ยวคันบ่เอาออกนี่ก็สิขึ้นไปวางไข่บ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าทางขึ้นเพิ่นครับ ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นหยังแล้วเฮาก็จัง มาลัดเพิ่นไว้ซุปีแล้วเนาะ
ให้ฝนตกจังสิกูโอ้ฝนตกจังสิมายามเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับก็
ถ้ามีฝนคิดว่า บ่มีเลยมั้ง
ก็ลุ้นเฮ็ดนำกันเรื่อยๆครับเฮ็ดดินหรือว่าเฮ็ดขอนเนาะ
จ้ะ
ยังมีลุ้นอยู่ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ